สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
ใส่หลายบ่ อีกแค่สองคู่เนี่ย
แซ่บนัวครัวหมอลำนำทีมโดยแม่รัตนาพรวดีศรีสว่าง งามตาอารุโนไทย ใจเกินร้อยค่ะเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ เอ้า
วันนี้จะทำแกงส้มผักรวม
เฮ็ดหยังเกาะแกงแกงส้มผักรวง
แกงส้มผักรวม
คือหอมเมื่อจังต้มปลาแดก
แกงไตปลาค่ะบางเว้นแกงไตปลาก็เลยเอามา
อืม
มันมาถึงผักขาก็เลยไปหารอบผักขามาใส่ใหม่อีก
แกงไตปลาพุ่นน่ะ
ค่ะ
โอ้ปลาปลาหมอข้างดำมาเลย พี่น้องแกงไตปลาพะนะปลามาแต่แซ่บแท้
มันมาถึงผักขาก็เลยไปรอบเบิ่งผักขาได้มาอีกว่าหัน
ก็จะมาใส่อีกติ
จ้า
เอาแกงไตปลาก็ใส่ผักขาน้ำติแม่
ได้ค่ะ
โอ้ของหัวก็หุ่นจักเลยนี่ครัวหมอลำวันนี้เสนอ
อีกอีกเจ้าครูแน่แม่
แกงไตปลานะคะ โอ้อันอันนี้คือตำเคียง
ตำเที่ยงอันนี้เสียแกงส้มค่ะ
ปาดเจ้าไปจ่ายตลาดแต่ละเที่ยนี่เบิดเที่ยละจักหมื่น
นายแจ็คเมื่อวานขอยไปถ้าพ่อพักนี่หมื่นเจ็ด
ติมาได้ได้จักมือนี่พอสามมือบ่
ได้อยี่ดอกว่าหามือ
โอ้ห้ามือโอ
ได้อ้ยู่หามือ
ปาดพี่น้องเบิ่งผักนางอ่างหญ้ากองเอหลี่ช่องไต้พุ่นน่ะ
เจ้าคิดว่าว่าข่อยไปถามบักเขียจนข่อยบ่เอา
อือ
บักเขียขนาดอยู่ตลาดใหญ่อยู่นี่สามร้อยห้าสิบข่อยบายบาย
ตลาดเช้าหั่นบ่
ค่ะ
ปาด
ตลาดสีเมืองทองสามร้อยห้าสิบข่อยบายบายเลยข่อยบ่กล้าเอามา
อืม บ่เอาเลย
กินแนวอื่นเอาข่อยว่า
เออเอา
มันแพงได้ถือแน่แต่บอกฮุง
มาห้องถือติ
บอกฮุงหกสิบบาท
โอ
ขนาดถือที่นี่
้ ถุงหนึ่งสิบกว่าโลนบ่
สิบโล
สิบโลโอ้ถือถือถืออยู่ปาดพี่น้องมื้อนี้เปิดรับสมัครเด้อผู้ใดอยากสนับสนุนคนมาแต่เฮียนก็ได้บักนาวบักอือบักแตงบักแฟงบักฟักสลัดอ่าคะน้าอีหยังผักนางอ่างงาผู้ใดปลูกผักปลูกหญ้าเป็นสวนไว้อ่าบ่ได้มีเวลากินหรือว่ามันหลายโพดบ่อยากขายก็ไม่ลูกล่วงใจเกิน
แม่น
สายบัวก็ได้กูบอกไม่ไงเพชรเอาสายบัวมาเอี้ยสายบัวโป่งตัวนี้มาใส่ชั่วโมงรอของงัวเพิ่นนั่นแหละ
ร้อยกินเด้อ ตอนนี้เรามาฮอดแล้ว
ฮะ
เรามาฮอดแล้วจะมาขนของซอยแล้วอยู่
แม่นหมายถึงตะกี้แต่ตอนโทรหาเราเรากำลังสั่งงัวอยู่